ครับสวิตช์รีโมทไร้สายต่อหลอดไฟควบคุม4ดวงด้วยรีโมทระยะไกลนะครับผมเดี๋ยววันนี้ช่างหนูจะมาสอนวิธีการต่อแบบง่ายๆดูช่างหนูแล้วต้องง่ายนะครับผม นี่ครับถ้าเป็นช่างก็จะดูรู้แล้วครับง่ายๆครับว่านี่ครับมันมีตำแหน่งบอกว่า 1 2 3 4 4 ดวงนะครับถ้าเป็นช่างจะต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านดูช่างหนูแล้วจะง่ายนะครับนี่ครับแยกสายนะครับดู3เส้นนี้ดำดำและก็แดงนะครับแต่ตรงนี้เป็นหลอดนะครับ1 2 3 4 เป็นหลอดไฟนะครับ4ดวงนะครับดูง่ายๆครับเส้นดำตัวนี้แยกไว้ก่อนอิสระเลยนะครับอย่าไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวเรามาต่อลายกันนิวตันตรงนี้ก่อนตรงนี้คือไฟ 220 โวลต์เข้าคู่นี้นะครับผมนี่ครับดูการต่อนะครับของช่างหนูบ้านๆทำได้อยู่แล้วครับนี่ปลั๊กไฟนะครับ ช่างหนูจะต่อแบบสาธิตจำลองให้ดูแบบง่ายๆนะครับผมทำได้แน่นอนครับทีนี้เรามาต่อนิวตันก่อนนะครับนี่ครับต่อเลยครับ ก็สายกาวสายดำเลยครับต่อก่อนโอเคนะครับหมับเข้าไปครับพันผ้าเทปครับถ้าไม่พันไม่ได้นะครับช่างหนูย้ำจังนะครับเรื่องไฟนะครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับพันไว้เลยนะครับเพื่อถ้าเกิดเราประมาทไปโดนมันเข้าไม่ได้นะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับฟืนไฟต้องรอบคอบนะครับ หมับนะครับไปไหนครับอีกนี้อีกเส้นครับอีกเส้นต่อที่สีแดงนะครับก็ไฟนะครับก็เป็นลายนะครับผมต่อเลยนะครับหมับเข้าไปนะครับแล้วก็พันผ้าเทปนะครับ ตัดออกมาเลยมับเอาโอเคนะครับต่อไปนะครับอันนี้หลอดสีเหลืองนะครับหลอดที่1นะครับตำแหน่งของนี้ครับมันมีที่รีโมทนะครับหลอดที่1ก็อยู่ตำแหน่ง A นะครับ หลอด2ตำแหน่ง B หลอด3ตำแหน่ง C หลอด 4D นะครับแต่นี้หลอดไฟนะครับการต่อง่ายๆเรามาไล่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับหลอดที่1เราจะต่อตำแหน่ง B นี่ครับ สายนี้ไปก่อนเลยครับ หมับเข้าไปนี่ครับ และสายนี้ไปไหนครับสายนี้ก็มานี่ครับเส้นสีดำที่เหลืออยู่นี่ครับ ง่ายๆครับหมับเข้าไปนี่ครับ นี่ครับ ก็ต่อไปนะครับหลอดที่2นะครับหลอดที่2อยู่ตำแหน่ง B นะครับก็สีขาว และแต่เราจะวางวงจรไว้ให้มันอยู่ตรงไหนที่เราจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนที่เรากดปิดเปิดเราก็จำเอาไว้นะครับหมับเข้าไปนะครับสีนี้อยู่ไหนครับ ไปนี่ครับก็อยู่ตำแหน่งดำตัวนี้ที่เหลือมัดดูที่เหลือมาดำเดียวเนี่ยครับมัดรวมกันอีกเส้นหนึ่ง นะครับผมหลอดที่3ครับ ตำแหน่ง C ก็นี่ครับสีน้ำเงินนะครับ ก็มัดหมับหลอดไฟนี่คันดีเหมือนกันครับ ขาเดียวครับง่ายครับดูช่างหนูแล้วง่ายแน่นอนครับ สีดำนี่ไปไหนครับนี่ครับก็รวมสีดำทีนี้เส้นเดียวครับรวมเป็น3เส้นแหละครับ ง่ายๆครับ นี่ เป็น3เส้นนะครับสรุปง่ายๆคือแต่ละขาเนี้ยต่อเส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งก็ไปอยู่ที่ดำจุดเดียวหมดนะครับ ตอนนี้เหลืออีกเส้นหนึ่งอีกหลอดหนึ่งก็ผมมีเดี๋ยวเอาพัดลมนี่ก็ได้ครับก็พัดลมเลยต่อพัดลมเลยนะครับหมับตรงนี้ครับ นี่ก็ต่อไหนครับ สีเขียวนะครับหมับเข้าไปนี่ นี่ครับสรุปเลยครับก็ไปรวมที่ดำอีกเส้นหนึ่งเหมือนกัน รวมเป็น4เส้นนะครับ หมับเข้าไปแล้วนะครับ นะสรุปแล้วไม่งงนะครับดูการต่อแล้วแต่ละเส้นขาใดขาหนึ่งนั้นอยู่ตำแหน่งสีแล้วไปอีกเส้นนึงอยู่ที่ดำหมดอย่างนั้นครับมันมีแค่2สายนะครับต่อไปเสียบปลั๊กนะครับผมเสียบปลั๊กหมับไฟมันจะติดแล้วครับ หมับตอนนี้ติด1หลอดก่อนนะครับผม มันติด1หลอดแล้วตอนนี้เราปิดก่อนแล้วครับผมออฟครับ มันก็จะดับนะครับผมตอนนี้เราเปิดไฟ1ดวงดวงเหลืองที่เราต่อครับเส้นนี้นะครับ A ครับหมับ เราติดหลอด A ครับ หลอดที่2ครับ B ครับหลอดที่3 C ครับหลอดที่4คือพัดลมนี่เองนะครับดูนะครับพัดลมจะหมุนนะครับ หมับ เห็นไหมครับ เย็นสบายนะครับผมก็ช่างหนูไม่มีหลอดไฟก็นำพัดลมมาติดต่อได้สบายครับผมเพราะกระแสไฟมันได้นะครับผมส่วนมากจะใช้เกี่ยวกับหลอดไฟนะครับอันนี้ทางหนูทดลองให้ดูเป็นแนวทางนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาดูกันระยะไกล ไกลเท่าไหร่นะครับช่างหนูปิดไว้ก่อนนะครับหมับเราปิดเปิดตรงนี้เราเปิดตรงไหนแล้วก็กดซ้ำก็ดับนะครับผมง่ายๆนะครับตอนนี้เราไปดูระยะไกลนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินดูครับว่าได้ประมาณกี่เมตรนะครับปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างภาพ ยกมือบอกสัญญาณนะครับ ครับเปิดปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ เปิดครับโอเคนะครับระยะนี้ประมาณ60 เมตรแล้วครับผม ปิดครับ ดูสิครับมันจะไกลแค่ไหนนะครับ เปิดครับ เปิดครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับผมได้100 เมตรแล้วครับผม ปิดครับ เปิดครับ คือระยะไกลพอสมควรเลยนะครับอยู่บ้านสบายๆนะครับ เปิดไฟในบ้านได้เลยนะครับผม ปิดครับ เปิดครับ โอเคครับได้ประมาณ100 เมตรนะครับผมก็เข้า แน่นอนแล้วครับผม ก็สะดวกสบายนะครับ ไกลพอสมควรแล้วครับได้ผลครับ ครับเมื่อกี้ผมเดินไปอยู่ที่ประมาณ 50-60 เมตรนะครับผมสบายๆครับระยะไฟในบ้านก็สามารถปิดเปิดไฟในบ้านได้สบายๆนะครับการดูช่างหนูแล้วนำไปต่อได้สบายๆง่ายๆแบบบ้านๆนะครับผมเขาเรียกว่าสวิตช์รีโมทปิดเปิดไฟในบ้านควบคุมโดยรีโมทคอนโทรลนะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อที่เพจช่างหนูอะไหล่เครื่องเย็นนะครับผมมีลดหลั่นมาตามดวงนะครับ3ดวง4ดวงนะครับผมจะสั่งซื้อไงก็ได้นะครับที่เพจช่างหนูอะไหล่เครื่องเย็นนะครับผมโอเคนะครับปิดตรงไหนกดตุ่มนั้นซ้ำปิดเปิดได้ตลอด ปิด ได้หมดเลยครับ ปิดครับ